วิธีบอกรักเพื่อนสนิทแบบเนียนๆ ความใกล้ชิดมักเป็นบ่อเกิดของความรักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนสนิทนี่แหละค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนที่สนิทกัน จึงทำให้เราไม่กล้าจะเปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีวิธีตีเนียนที่จะช่วยให้คุณสาวๆ กล้าเปิดเผยความรู้สึกมากขึ้นค่ะ หนึ่ง ทำตัวปกติ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าแอบชอบเพื่อนสนิทเข้าแน่ๆแล้ว ก่อนอื่นอย่าเพิ่งกระโตกกระตากค่ะ หรือป่าวประกาศให้กับคนอื่นได้รู้ นิ่งๆเนียนๆไปก่อน แต่อย่าตีตัวออกห่างจากเขาจนผิดสังเกต หลังจากนั้นให้โอกาสตัวเองได้ทบทวนความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่แน่ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากอารมณ์อ่อนไหว หรือความเหงาเพียงแค่ชั่ววูบก็ได้ ลองคิดดูดีๆนะคะ สอง พูดทีเล่นทีจริง การพูดจาทีเล่นทีจริงหรือว่าหมาหยอกไก่เนี่ยถือเป็นเคล็ดลับที่ไว้ใช้ทดลองปฏิกิริยาตอบสนองจากฝ่ายตรงข้ามนะคะ เป็นการเปิดเผยความรู้สึกที่ดูไม่โจ่งแจ้งมากเกินไปนัก สามารถรักษาความเป็นเพื่อนเอาไว้ได้อยู่ ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเกิดไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกัน หลังจากที่คุณพูดไปแล้ว คุณก็ลองสังเกตพฤติกรรมของเขาดูค่ะ ว่าเขามีท่าทีเขินอาย หรือมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเองก็มีใจให้กับคุณเหมือนกัน สาม อยู่ข้างๆ คอยให้ความช่วยเหลือ แน่นอนว่าเมื่อเรารู้สึกดีกับใครสักคน เราก็อยากที่จะคอยอยู่เคียงข้างเขา อยากเป็นคนแรกที่นึกถึง ยามเมื่อมีปัญหาหรือเดือดเนื้อร้อนใจ เราอาจจะใช้ช่วงเวลาจังหวะแบบนี้ ค่อยๆเผยความรู้สึกให้กับเขาได้รับรู้ทีละนิดนะคะ สี่ ขนมหวานสื่อรัก วิธีนี้อาจต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษค่ะ แต่รับรองว่าถ้าเขารับรู้ว่าเราเป็นคนทำ เขาต้องเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจที่ใส่ลงไปในขนมด้วยแน่นอน เป็นเพื่อนสนิทกัน เราต้องรู้แล้วล่ะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบทานอะไรเป็นพิเศษ จริงไหมคะ ห้า สารภาพตามตรง การสารภาพอาจเป็นวิธีการขั้นเด็ดขาดสำหรับคนที่คิดว่าไม่สามารถเก็บความรู้สึกต่อไปได้อีกแล้ว เก็บไว้ก็มีแต่จะอึดอัดแต่ขอบอกนะคะว่าวิธีการนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะอาจจะต้องแลกกับมิตรภาพที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันมาก่อน ไม่ว่าคุณจะมีวิธีการแบบไหนในการบอกรักเพื่อนสนิท และไม่ว่าผลมันจะออกมาสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ให้คิดเสมอนะคะว่าความรักเป็นเรื่องของความรู้สึก เราไม่สามารถไปบังคับใครให้มารักเราได้ แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของมิตรภาพค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ